เฮ้ยผมอยากลองตัวที่เปิดได้วันนี้สุดๆไปเลยป่ะผมรู้สึกมันโคตรโหดเลยป่ะโคตรโหดโคตรเทพอะแซดอุริเย่อะไรเงี้ยไม่จะมีสักกี่คนที่ใช้ไอ้เหี้ยเออคูมันอะไรเงี้ยโอ้โหไปห้าดาวขนาดนี้ศูนย์หน้าไปเลยไหมศูนย์หน้าไปเลยไหมเฮ้ยซาบิเซอร์ไปแล้ว เฮ้ยคูมัน
ลูกนี้
เฮ้ยคูมันหลุดนะ
เป็นโอก
เฮ้ยคูมันโอ้ โหไอ้เหี้ยมันยิงออกได้ด้วยเหรอ ถามจริงตัวนั้นคูมัน เหลี่ยมนี้มันต้องเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะไอ้สัตว์ แซดอุริเย่ แซดอุริเย่ยิงให้ดู แซดอุริเย่ยิงให้ดูโอ้แม่งยิงไม่เข้าทุกคนวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่นออฟตัสซีโร่ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อโอนไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ไอ ดี อาร์ โอ วี รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะสวัสดีครับจาน เอฟ ซี กองเชียร์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปครับขอบคุณมากครับเล่นด้วยครับเดี๋ยวไปกดดักเลยครับผมมาหน้าเป้าครับอุ้ยเลวานนะครับเลวานพี่อะน้องไอพี่มีตัวแบกบ้างนะไอ้เหี้ยเวลาเจอคนกดดักเนี่ยมันไม่ใช่ไก่กานะมันเอาเยอะเลยนะคือพี่เล่นตัวกากตัวเหี้ยอะไรก็ได้อะตัวกากแค่ไหนในเซิร์ฟก็ได้อะแค่พี่มีเลวานอะพี่ก็ชนะได้ทุกคนอะพี่บอกแค่นี้ป่ะ <laughs> อันนี้กูพูดจริงนะกูเล่นตัวเหี้ยอะไรก็ได้อะขอแค่มีเลวานบวกแปดมีกัปตันเนี่ยยิงแม่งเดี๋ยวมันก็เข้าเองอะตีบวกตัวที่เปิดได้สักตัวไหมคะอยากดูโอ้โหอยากดูก็เหี้ยแล้วน้อง <laughs> มึงไปขอผัวมึงตีไป อีดอกอีดอกทองให้กูตีบวกแปดค่ะอีเหี้ยโอ้โหกูเสียไปหมื่นหนึ่งค่ะอีดอกมึงจะให้กูตีทิ้งเหรอคะกูขึ้นเลยค่ะเมียกูขอกูยังไม่ทำเลยค่ะเย็ดแหม่ เราลองเล่นแผนบุกแบบเต็มเกมไหมมันจะได้วะน่าจะได้นะเออลองสักเกมนะขอแผนบุกเต็มเกมสักเกมไป แผนบุกทั้งเกมนะลองดูน่าจะรั่วอยู่นะแผนบุกอ่ะน่าจะโดนอยู่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวแวะมาใหม่นะครับจานนี่ไงเราเมียเมียของคนดูแบบว่าอยากหา follower นะทำเป็นมาพิมพ์ออดอ้อนนะฮะเออให้ชายฉกรรจ์เข้าไปส่องไงพอชายฉกรรจ์เข้าไปส่องปุ๊บเนี่ยก็แบบว่ากดติดตามอะไรเงี้ย เออพอ follower เยอะๆอะไรเงี้ยก็ขายครีมขายสบู่ใช่ไหม เออตามสูตรเลยนะ โอ้โหนี่ไงเป็นช่องทางทำมาหากินเลยนะฮะ
ลุยส์โซเลส
เฮ้ยไปละ
ซาดิโอ มาเน่
เฮ้ย เฮ้ยกูอ่ะ กูตะบิเซอร์
ไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ
<laughs> เอ้าจ่ายพันนี้ มาเกว่ะ มาเกไปแล้วค่ะ ในบ้าน
เลวันดอฟสกี้
เอา
ก็ไปทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามครับก็
อุ้ยเอาลงบอล
ไปได้
ชานลูก้าซัมบรอตตา
ดีดาน
อุ้ย โอ้โหซีดาน
และของที่ต่างฝั่ง
อุ้ย
ที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
อุ้ย
แล้ว
อุ้ย
โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ทำได้ครับ
เนี่ยแผนบุกมันเล่นง่ายครับแต่ว่าเวลาเล่นเกมรับมันก็โดนเหมือนกันนะตัวมันไม่โคตรเยอะ
นะครับ
แม่งจ่ายไปตรงไหนก็เจอหมด
เป็นการยิงประตูครั้งแรกในเกมนะครับและเขาสามารถส่งบอลเข้าไปตุ้มตาข่ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แผนบุกบุกง่ายครับ เนี่ยแต่พอตรงเนี้ยก็เปลี่ยนเป็นแผนรับใช่ป่ะ
ซัวเรส
เออก็รับเอาไว้ตัดเกมแต่อันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนนะผมเล่นแผนบุกเลยนะ
ซาดิโอ มาเน่
แผนบุกมันจะแย่งยากหน่อยตัวไม่ค่อยมี
จอร์แดน เฮนเดอร์สัน
โดนเขาคลองเนี่ยถ้าถ้าแผนรับนี่อีกฝ่ายคลองไม่ค่อยได้ครับ โดนแย่งหมดอะ โดนไปก่อนไปละ โอ้ยฟันได้สัตว์
เฟร์นันโด ตอเรส
ซับเซอร์ หลอกเปล่า ให้หน้าเปล่า เจอมาเกไปก่อนน้องโอ้โหมาเกโคตรโหด ไอ้เหี้ยทำไมเป็นคนไม่ใช้ปะงงว่ะ รอเพื่อนแป๊บ ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ
โรเบิร์ตเลวัน
โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โอ้โหยิงอย่างมัน เนี่ยพอเล่นแผนรุกนะเลวานก็ยิงรัวๆนะ เออ
ประตูแรกมาได้แล้ว
แต่ผมแค่สลับไปมาไม่ไหวอะไอ้เหี้ยกูงง
อย่างใจ
ถ้าเกิดเราเราเล่นตามที่แบบว่า
ที่สอง
เราเราคิดไว้มันก็ต้องเล่นแบบเนี้ย
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาตั้งใจยิงแบบนั้นหรือเปล่านะครับ
แผนบุกก็ตึงบุกแบบเต็มที่อะ ตอนรับก็เหนียวแน่นนะ
เขาคงไม่สนใจแล้วครับ
ใช่ไหม ไปแล้วค่าแทง
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
เห็นปะ
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
อ่าล้ำหน้าครับ เฮ้ยแผนบุกที่มันบุกไหวจริงๆเลยว่ะ
มองยากจริงๆครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายทำออก
เออ แต่งงอ่ะเปลี่ยนไม่ทันเปลี่ยนไปเกมรับแล้วแม่งรับยาว
เลยนะครับแต่ว่าดูจากภาพช้ากันอีกครั้งนี่ก็เห็นได้ว่าผู้สนับสนุนยกมันขึ้นมาได้อย่างถูกต้องแล้วนะ
เฮ้ยเล่นลิ้นเหรอ
No. สตีเฟน เจอราร์ด
เจอมาเกอุ้ยมาเกแบกสัตว์
ทาง
มาเกโคตรแบก
ด้านข้างของสนามตลอดนะครับกะจะ
ไปดิเลวัน
เจาะเข้ามาจากริมเส้นนี่แหละครับ
เลวันอู้ไม่ให้เลวันเฉย เลวันอุ้ยยังได้อยู่
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สตีเฟนเจอราร์ด
ขอบคุณครับ ไปแล้วเลวัน อุ้ย เบียดเบียดชนะ เบียดชนะฟันไดอ่ะสลับ
เลยครับ แต่จังหวะนี้ล้ำหน้าครับ
อ่าลำหน้าไปแล้ว ขอบคุณครับ
เขาก็ยิงเลยครับ
ปุกมันจริง
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
อุ้ยเชี่ย โดนละสวนละ หายละ เฮ้ยเฮ้ยโซเลสเฮ้ยโซเลสไหวปะเนี่ยโซเลสไหวปะเนี่ย เฮ้ยโซเลสไหวปะเนี่ย โซเลสไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ มาแล้ว แหวกแม่งไปเลยซีดาน ไม่ว่าอยู่ไหน
เลวันดอฟสกี้
เฮ้ยเชี่ยฟาว เร็ว ได้อยู่ลามาต้า
สั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
ลามาต้าไปแล้วข้างในโอ้โหข้างในเพียบเลย
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
ข้างในเพียบเลย ข้างในเพียบเลย ให้ใครอ่ะ โอ้โห คือมันมันไม่จนอ่ะ ข้างในอย่างเยอะ ให้มาซาดิ
ทำได้เยี่ยมครับ
ซาดิโอ้โหดูดิ
ส่งของเขาเลยครับ
แผนบุกนี่มันบุกโคตรมัน
เฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
เฮ้ยเราก็แค่แบบว่า เอามาเกไหมเอาเอามาเกไว้แบบแบกไงเกมรับอ่ะ
ประตูที่เป็นการจุดชนวนความมันนะครับแต่คงไม่ใช่กับทีมนี้แล้วล่ะครับ
เออใส่มาเกสามตัวนะ เราไม่ต้องห่วงเรื่องเกมรับแหละ ใช่ไหม
ซัวเรส
แล้วก็บุกแม่งอย่างเดียวเลย
ทดเวลาสามนาทีครับ
คือแบบ ไล่ไปเหอะนะครับแผนบุกอะมันไล่ไม่จนอะ
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปซัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ตัวแม่งเยอะกว่าอีกฝ่าย พูดง่ายคือลุมอะ เอ้ยงงง มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะอู้เกือบเกือบโดนค่ะ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
เปิดไหมโอ้โหเชี่ยงเซฟได้ไงวะ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับ
เอบานลูกรัก
ทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ ไอตัวนี้มันชอบเล่นท่าสี่ดาวนะทั้งที่มันห้าดาวนะ สี่ดาวนี่ไป เลบานลงมารับอ่ะ
เลวันดอฟสกี้
ให้ไปนี้ ไปละโอ้ยตรงกลางมี
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
อุ้ย อุ้ยเชี่ย โอ้แม่ง ลงสวนนะ สวนได้เปล่าสวนได้เปล่าเจอเอ็มเบีย
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
เฮ้ย เล่นโอ้โหเล่นเลยว่ะ เปลี่ยนไปก่อน ไหวไหมฮะโอ้โหเลี้ยงออกเลี้ยงออกเลี้ยงออก ไม่ไหวไม่ไหว
ชานลูก้าซัมบอตตา
ทีหลังที่กองหน้านะครับ ถ้าเอากองหน้าดีมาแทนนี่แจ่มแล้ว เฮ้ยงงเลย จ่ายมาดิโอ้โหผมจ่ายให้เลยวัน
ซาดิโอ มาเน่
เมื่อกี้ถ้าจ่ายให้เลยวันถึงเข้าแล้วไอ้ไม่จ่ายมั่วไปเลย โดนไปก่อนเนาะอุ้ยลงบองเก็บว่ะ เอาจ่ายมั่วลงบอง
ทำได้เยี่ยมครับ
โต้ยลงบองอีกเลย เฮ้ยเจ็บหน้าเหรอรับหน้าไปเนี่ย รับหน้าไปแล้ว
ดูครับดูเหลี่ยม
ดาวมีผลต่อนักเตะเยอะไหมถ้าคนเล่น skill move ก็มีครับ ถ้าใครไม่เล่น skill move ก็ไม่เกี่ยวครับมันไม่ช่วยให้ใครมันมันไม่ช่วยให้เก่งด้วยนะ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
นะครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็ ครับมองไปแล้วก็
ไปแล้ว อันนี้ขนาดซีดานนะ มาเลย ไหวปะเราอะไหวปะเราอะ บาดไปก่อน
ก็เป็นความมหัศจรรย์ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่เราได้เห็นอีกครั้งในเกมนี้นะครับเป็นประตูที่สามของเขาแล้วเป็นความสามารถที่สุดยอดจริงๆครับ
บุกมันๆไป ตัวเลือกแม่งเยอะจัด ทำไมไม่โดนยิงวะนี่แผนบุก
และก็เป็นประตูของบาเยิร์นมิวนิกครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับ
ผมนึกว่าจะโดนเยอะนะ เออมันก็เกมรับมันก็ใช้ได้อยู่นะ
โอ้โหสวยงามจริงๆครับเลวันดอฟสกี้
มันรับตั้งแต่แนวหน้าเลยไงใช่ไหม
ใครจะหยุดเขาไม่อยู่จริงๆ
เออ น้องอย่าเพิ่งไปน้องเอาให้จบก่อนน้อง
เฟร์นันโด ตอเรส โมฮัมเหม็ดซาลาห์
เลี้ยงหุ้ยไม่ออกได้เหรอ
เฟร์นันโด ตอเรส
อุ้ยลงบอลเหรอวะ อุ้ยลงบอลนี่แบบว่า ดักหมด
เลวันดอฟสกี้
เฮ้ยหลุดแล้ว
เอาละครับ
เอ้ยเบียดโอ้ยเบียดไม่ไหว ได้ฟาวได้ฟาว พี่นัน อุ้ยเชียบไม่หลุดไม่ลง
ก็พยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาให้ได้อีกครั้งครับ
บุกได้เปล่า
เฟร์นันโด ตอเรส
บุกได้เปล่า มาเกมก่อน มาเกมก่อน <laughs> นี่มาเกโกงไงวะ เฮ้ยโอ้ย หลบไม่พ้น เอาละเอาละ เอาละเริ่มละเริ่มโชว์ลีลาละเอ๊ะ ไม่ไหวไม่ไหวน้องเขาไม่ไหวละ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
โอ้ยโดนวะ อือหือบัวติง เสียบเลยเหรอ น้องใจเย็น ซีดาน แทงไม่ล้ำ ฟันได้โอ้โหเชี่ยโดนฟันได้กระแทกหายเลย
เฮนเดอร์สัน สตีเฟน เจอราร์ด
เฮ้ยไม่ฟาวอ่ะ
เลวันดอฟสกี้
โอ้โหมันจิ้ม จะยิงไกลได้ไหม
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
มาเลย เฮ้ยเฮ้ยได้เหรอ
น่าจะผ่านไปได้นะ
ขยับโก
เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
ยังไม่โดนครับ เฮ้ย เออ ได้แผนบุกอย่างเดียวมันก็พอได้นะตอนสวนมันก็ไม่ได้อันนี้ขนาดนั้นนะตัวมันก็เยอะอยู่นะสี่ตัวกองหลังสามแล้วก็กลางรับตัวหนึ่งอ่ะเออมันก็ไม่ได้แบบโล่งอะไรขนาดนั้นนะได้อยู่ได้อยู่